CR67111.
อยู่คนเดียวเนาะถ้าอยู่สองคนเนี่ยโอเคนะเนาะ แต่ของมันก็โอเคนะแต่ของมันเยอะเท่านั้นเอง อันนี้สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเหรอ
หนึ่งห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำ
ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินฮะตอนนี้เราอยู่บนถนน1211นะฮะเด่น5ดงบันดานะครับ ก็ใกล้กับ บายพาสฝั่งตะวันตกนะชร131นะฮะอยู่แถวเด่น5นะฮะ ก็เดินทางออกมาจากตัวเมืองประมาณสัก5กิโลเมตรนะฮะ ก็เข้าสู่ถนนชร1211ถ้าตรงไปนี้ก็ไปนะฮะสิงห์ปาร์คนะฮะลูกค้าแล้วก็ไปเจอบายพาสชร บายพาสฝั่งตะวันตกชร131นะฮะ ก็ไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะอยู่ตำบลสันทรายนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายจากแยกไฟแดงก่อนถึงบายพาสฝั่งตะวันตกนะฮะ131นะฮะก็เลี้ยวเข้าไปอยู่ประมาณ
ตอนนี้
1.1 กิโลเมตรเท่านั้นจากถนนชร1211เด่นหน้าดงบันดะนะครับ ก็ไปดูบ้านนะฮะขนาด56ตารางวาเป็นบ้านมือสองฮะเจ้าของรีโนเวทนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยู่อาศัยอยู่คนเดียวนะขายอยู่ที่ 1,750,000 บาทฮะค่ารีโนเวทถ้าแกซื้อมานะฮะก็ประมาณ 300,000 บาทนะฮะ ก็คืออยู่ในโครงการบ้านลานทองนะฮะลูกค้า ก็ไปดูบ้านหลังเล็กกัน2ห้องนอนนะฮะ1ห้องน้ำแล้วก็ไอ้1ห้องโถงแล้วก็1ห้องครัวนะฮะเนี่ยเข้าสู่บ้านลานทองนะ บ้านหลังนี้จะอยู่ซอย 3/2 นะฮะลูกค้าก็สามารถเข้าไปเชยชมดูได้นะฮะ ก็อยู่ในโครงการลานทองเลยนะครับ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเท่าไหร่นะประมาณ5กิโลเมตรนะฮะใกล้ๆกับบายพาสใกล้ๆกับเซ็นทรัลนะฮะและใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายฮะเหมาะมากสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่เป็นครอบครัวเล็กๆนะฮะอาจจะเป็น2คนแฟนนะฮะหรือก็ครอบครัวที่มีลูกประมาณ1คนนะฮะก็อาศัยอยู่ได้นะครับ อยู่ในเขตตัวเมืองเชียงรายน้ำไม่ท่วมมาแถวนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณสัก50เมตรฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ฮะเป็นซอย 3/2 นะฮะเลี้ยวเข้าไปนะฮะ ไม่ไกลเลยทีเดียวนะฮะ แปลงของเราเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะ ชั้นเดียวนะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับผมเราอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีนะฮะ เป็นบ้านขนาดเล็กๆนะพื้นที่ 56 ตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับขายที่ 1,750,000 บาทฮะ ที่โนเวทก็คือระแนงไม้ตรงนี้ฮะ กับต่อรั้วขึ้นเสริมขึ้นมารั้วอีกนะฮะ ก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะเจ้าของแจ้งมานะครับเจ้าของอาศัยอยู่คนเดียวนะครับ แปลงนี้ติดภาระจำนองอยู่ธนาคารนะครับลูกค้านะขาย 1,750,000 บาทฮะ บ้านนี้สภาพใช้ได้เลยทีเดียวนะสามารถเข้าอยู่ได้ฮะด้านข้างของ บ้านหลังนี้ก็ติดลำเหมืองนะฮะ ก็คือรั้วก่อขึ้นสูงอีกนะฮะเนี่ยสิ่งที่ลงรีโนเวท ที่เจ้าของหมดไปประมาณ 300,000 บาทนะฮะกับระแนงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะพื้นที่ด้านหน้านี้ก็จะเป็นถนนกว้างเลยทีเดียวรถสามารถสวนกันได้นะครับ อันนี้คือตรงหน้าบ้านนะสามารถจอดรถยนต์ได้1คันนะฮะ ที่จริงพื้นที่กว้างนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ของเจ้าของบ้านนี่เยอะพอควรนะฮะก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับผม การเคลียร์ริ่งก็จะเยอะพอควรนะฮะ นี่ระดับกำแพงถึงตัวบ้านก็ประมาณเมตรครึ่งนะฮะ นี่ในส่วนของหน้าบ้านนะฮะจอดรถได้ยนต์ได้1คันนะครับ ก็อยู่หมู่บ้านลานทองนะซอย 3/2 นะฮะตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายฮะ มีเครื่องปรับอากาศให้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะฮะ หลังบ้านนี้เจ้าของชอบการปลูกผักสวนครัวนะครับไว้กินนะฮะ มีกะเพรา ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกต่างๆนะฮะ ผมชอบการปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวไว้นะฮะ นี่ครับ สาเหตุที่ขายก็ไม่มีอะไรลูกค้านะเพราะว่าข้าวของแกเยอะเกินไปนะครับผมแกก็จะขายแล้วก็ขยับขยายพื้นที่ที่กว้างกว่านี้นะฮะ นี่คือส่วนของหลังบ้านเป็นผักสวนครัวทั่วไปนะครับ ก็อยู่ตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับสำหรับบ้านพร้อมที่ดินผืนนี้56 ตารางวานะครับ 1,750,000 เท่านั้นนะ เหมาะมากสำหรับครอบครัวเล็กๆนะฮะ ที่มีลูก1คนนะฮะหรือ มีแฟนกับสามีนะครับ เราไปดูในส่วนของในตัวบ้านกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับนี่คือส่วนของหน้าบ้านฮะ ก็จะมีข้าวของเยอะหน่อยนะของเจ้าของฮะไม่มีที่เก็บนะครับ ถ้าเคลียร์ริ่งออกหมดก็คือโล่งนะฮะ ก็คือน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับ นี่คือส่วนของหน้าบ้านนะฮะ นี่คือส่วนระยะห่างจากบ้านสู่กำแพงก็ประมาณเมตรเดียวนะฮะตัวนี้จะแคบนิดหนึ่งนะฮะ เราไปดูในส่วนของตัวบ้านกันนะฮะ เปิดในตัวบ้านก็เจอนะฮะเป็นห้องโถงนะห้องโถงกว้างพอควรนะฮะหรือห้องรับแขกนะฮะ นี่คือเราแพนกล้องให้ดูในส่วนของหน้าบ้านนะฮะระยะห่างหน้าบ้านประมาณ 3.5 เมตรนะฮะจาก ระดับตัวบ้านเข้ามานะครับรถยนต์จอดได้1คันเท่านั้นนะลูกค้านะสำหรับ ย้ำนะฮะรถยนต์จอดได้1คันเท่านั้นนะฮะ ส่วนของระแนงหลังคานี้เจ้าของต่อเติมนะฮะหมดไปประมาณ 300,000 บาทนะครับ นี่ส่วนของ ที่เป็นห้องโถงห้องโถงกว้างเลยทีเดียวฮะ บ้านหลังนี้น่าจะ มี2ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะฮะ นี่ครับนี่คือส่วนของ ห้องโถง ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเจอนี่ฮะ ที่เห็นนี่คือห้องครัวนะฮะผมแล้วก็มีห้องน้ำนะฮะ ห้องน้ำ1ห้องนะฮะ ห้องน้ำใช้ได้เจ้าของก็ปัจจุบันเจ้าของก็อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับลูกค้า ก็อยู่บ้าน ในหมู่บ้านลานทอง
ในส่วนนี้เป็นห้องครัวนะครับห้องครัวขนาด
1,750,000 บาทเท่านั้นนะขนาดเล็กนะครับลูกค้ามีซิงค์ล้างน้ำฮะมีซิงค์ล้างถ้วยให้นะฮะแล้วก็มีประตูเชื่อมฮะ ในส่วนข้างหลังนี้เจ้าของก็ ก่อสร้างเพิ่มนะฮะ ขยายห้องครัวให้กว้างหน่อยนิดนึงนะฮะนี่สำหรับทำอาหารหนักนะอยู่ด้านหลังแปลงด้านหลังบ้านหลังนี้นะฮะ ก็จะมี2ห้องครัวก็ว่างั้นเถอะนะฮะเป็นห้องครัวเรามาดูในส่วนของที่เป็นห้องนอนกันนะครับ มี2ห้องนอนนะครับลูกค้าสำหรับที่ดินแปลงนี้อันนี้คือห้องโถงนะจะเห็นว่าข้าวของเยอะเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับนี่เป็นห้องนอนนะห้องที่1นะฮะ ก็ประมาณ3 คูณ 4 เมตรนะฮะเป็นห้องครัวนะฮะสำหรับ ไม่ใหญ่มากนะฮะ3 คูณ 4 เมตรนะครับแล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้1ตัวนะฮะ ก็โดยรวมก็สภาพดีนะครับบ้านหลังนี้นะฮะ เพราะเจ้าของอยู่คนเดียวนะฮะ ก็อยู่โครงการบ้านลานทองตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะห่างจากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะห่างจากถนนบายพาสก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะฮะ อันนี้คือส่วนของห้องนอนห้องที่2ฮะเจ้าของตัวนี้ไว้เป็นห้อง นอนแล้วก็ห้องเก็บ สัมภาระไว้นะฮะ มี air conditioner นะฮะ ทั้ง2ห้องเลยนะครับผม ก็พื้นที่56 ตารางวานะฮะสำหรับพื้นที่นะฮะแล้วก็แปลงนี้ติดจำนองธนาคารอยู่นะฮะโดยเจ้าของผ่อนได้ละประมาณ 20,000 บาท สาเหตุที่ขายคือก็จะย้ายไปนะฮะบ้านที่กว้างกว่านี้พื้นที่กว้างกว่านี้เพราะว่าอุปกรณ์ของเจ้าของเยอะมากนะฮะ ก็ลูกค้าที่ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะก็ทักมาล่วงหน้านะฮะนัดหมายกันดูทรัพย์ผืนนี้นะครับที่เบอร์โทร 0873438755 0882590477 หรือทัก LINE ID มาได้ฮะ ID LINE ฟองหอมนะฮะ FONGHOM ฟองหอม อันนี้คือส่วนของหน้าบ้านนะฮะ ถือว่าสภาพใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะถ้าเข้าของที่ เยอะนะฮะออกไปนะฮะ ในส่วนของหน้าบ้านถนนก็กว้างเลยทีเดียวนะครับ อยู่ตรงโครงการบ้านลานทองนะซอย 3/2 นะตำบลสันทรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นสิงห์ปาร์คนะฮะแล้วก็ วัดร่องขุ่นนะฮะหรือใกล้เซ็นทรัลนะไม่ไกลเลยทีเดียวนะฮะชุมชนใหญ่โตครับน้ำไฟฟ้า ครบครันครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะฮะ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมรับตาม
ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย
ที่ดินแปลงนี้ฮะลูกค้าท่านใดมีทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงรายก็แนะนำกันมาได้นะฮะให้เชียงราย
2 ปี ผ่อนจะหมดแล้วใช่ไหม เดือนเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่
ขายที่ดินครับโปรโมททรัพย์ของท่านนะฮะติดต่อมาได้ทางเพจดังกล่าวเชียงรายขายที่ดินนะทั้ง
โปะเลย
Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะหรือเบอร์โทร 0873438755 0882590477
น้ำไม่ท่วมเนาะ
ขอบคุณครับที่สำหรับรับชมและติดตาม เพจเชียงรายขายที่ดินนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
โอเค